สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2564 แล้วนะครับ คิดว่าพี่น้องอสสอสมทุกท่านก็คงจะส่งรายงานกันแล้วใช่ไหมครับบางท่านก็ส่งในเว็บไซต์บางท่านก็ส่งเป็นกระดาษส่งเป็นสมุดบันทึก รายงานการปฏิบัติงานประจำเดือนนะครับให้กับ ท่านประธานประจำหมู่บ้านนะครับได้ลงนามแล้วก็ส่งต่อให้กับรพสตเพื่อลงนามรับรองการปฏิบัติงานต่อไปนะครับหลังจากนั้นนะครับรพสตก็จะเตรียมตั้งเบิกค่าป่วยการและก็ค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ให้กับพี่น้องอสสอสมทุกท่านเลยนะครับ ครับถ้าท่านส่งรายงานนะครับก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการเบิกจ่ายเงินแน่นอนนะครับหลายๆท่านก็ มีข้อความมาหาหมอชาตินะครับถามหมอชาติบอกว่าเดือนนี้ไม่ได้ค่าป่วยการเลยเดือนนี้ไม่ได้ค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 เลยนะครับให้ตรวจสอบดูนะครับว่าเราส่งรายงานทันครบตามกำหนดหรือไม่อย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานกระดาษหรือว่ารายงานทางเว็บไซต์ก็ตามนะครับตรวจสอบให้ดีนะครับแล้วก็ดูแลกันนะครับ ช่วงนี้พี่น้องอสสอสมก็เหนื่อยกันทุกคนนะครับก็ ค่อยๆดูแลกันและกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสสอสมทุกท่านวันนี้หมอชาติมาเตือนนะครับมาแจ้งบอกนะครับการลืมนะครับการลืมเพราะว่ากรมบัญชีกลางได้เปิดระบบนะครับให้รพสตนะครับให้หมอชาติได้ เตรียม ขออนุมัติตั้งเบิกค่าป่วยการและค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ให้กับพี่น้องอสสอสมกันแล้วนะครับ สำหรับเดือนนี้พฤษภาก็จะไปได้ค่าป่วยการและค่าเสี่ยงภัยเดือนหน้านะครับก็คือมิถุนายนนะครับสำหรับรายละเอียดว่าวันไหนอย่างไรแล้วเดี๋ยวหมอชาติจะแจ้ง วันที่เงินเข้าบัญชีให้กับพี่น้องอสสอสมทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับและถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับที่หมอชาติจะนำมาฝากนะครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ